วันนี้จะได้เห็นหน้าเห็นตานะครับกับทีมเอเวนเจอร์ทนายความเพราะว่าบ้านกกอกก็จะเต็มไปด้วยทนายที่มีฝีมือหลายคน
ค่ะ
และช่วงนี้เนี่ยบ้านแม่น้องชมพู่ก็คึกคักไปด้วยทนายเหมือนกันเพราะว่าหลายคนแวะเวียนมาให้กำลังใจรวมถึงมาให้คำปรึกษาด้านกฎหมายนะครับหนึ่งในนั้นก็คือทนายบุญถาวรปัญญาสิทธิ์เนี่ยคนเนี้ยเขาพูดเอาไว้ว่าบังเอิญมาทำธุระที่นี่ก็เลยแวะมาหาคุณแม่น้องชมพู่ด้วยแล้วก็มาให้คำแนะนำเกี่ยวกับข้อกฎหมายต่างๆทีนี้เนี่ยก็พูดกันหลายเรื่องหนึ่งในนั้นบอกอย่างนี้ครับอยากจะตำหนิทนายสิทธาที่อ้างว่าตำรวจเนี่ยออกหมายจับลุงพลเป็นการออกหมายโดยมิชอบด้วยกฎหมายอย่างนั้น คืออย่างนี้การที่จะออกหมายจับได้เนี่ยมันเป็นไปตามกระบวนการของกฎหมายและคดีที่เกิดขึ้นคดีน้องชมพู่เนี่ยมีผู้เสียชีวิตตำรวจเขาก็ต้องทำงานเขาก็ต้องสืบสวนต้องหาตัวคนร้ายจนกระทั่งที่สุดแล้วนำไปสู่การออกหมายจับได้แล้วคดีนี้เนี่ยตำรวจใช้เวลาสืบเป็นปีเพราะฉะนั้นไม่มีความจำเป็นเลยที่จะต้องออกหมายเรียก
ถ้าวันนี้ต่อไปเนี้ยสังคมเอามาตรฐานว่าโอเค ถ้ามีการออกหมายจับแล้ว ก็ไปร้องกรรมาธิการกฎหมาย วุ่นวายหมดเลยครับ ตำรวจไม่ต้องทำอะไรอ่ะ นะฮะทำงานไม่ต้องทำผบ.ตร.ก็ต้องไปชี้แจงเงี้ย ผมบอกว่ามันไม่จำเป็นอ่ะมันไม่ควรอ่ะ ถ้าไม่ชอบศาลจะออกคุณก็ด่าศาลด้วยสิหลอกด่าศาลด้วยสิ ถ้าไม่ชอบศาลจะออกหมายจับให้เหรอศาลดูแล้ว ว่าเขาสอบสวนสืบสวนมาเนี่ยมีหลักฐานอันควรเชื่อ ไม่มีหรอกครับคือผมเป็นนักการเมืองผมบอกเลย และเป็นนักกฎหมายคืออยากให้คนที่ออกมานักเลงมาเจอผม ผมท้าทนายตั้มด้วยว่าโอเคทำไม่ถูกคุณกล้าไปจับไหม คือผมอยากให้หยุดนะฮะ
เอาไปกันที่ทนายอีกคนหนึ่งนะครับกับทนายโนบิหรือว่านายกฤษดาโลหิตดีคนนี้เคยอยู่เคียงข้างลุงพลมาก่อนแต่วันนี้มาหาแม่น้องชมพู่แล้วมาให้กำลังใจเจ้าตัวบอกว่าแม่น้องชมพู่เนี่ยจะมีทีมทนายความเป็นของตัวเองเรียกได้ว่าเป็นการรวมตัวของเหล่าเอเวนเจอร์ทนายความก็น่าจะเป็นคนเก่งมีความสามารถทีนี้สังคมกำลังมองกันอย่างนี้ครับว่ามันเกิดศึกทนายความระหว่างฝั่งลุงพลกับฝั่งแม่น้องชมพู่ตัวทนายโนบิคิดว่าจริงๆทนายความเหมือนนักมวยนะพอขึ้นสู้ก็ต้องชกเต็มที่ชกให้สมศักดิ์ศรีพอเข้าถึงกระบวนการศาลก็ต้องสู้กันด้วยพยานหลักฐานสู้กันด้วยข้อเท็จจริง
ที่แน่ๆคือผมเนี่ยไม่ได้เป็นทนายความให้กับทางคุณแม่น้องชมพู่อยู่แล้ว ถ้าเป็นคุณอัจฉริยะจริงๆก็ต้องบอกว่า ในการโต้ตอบระหว่างตัวบุคคลน่ะผ่านทางสื่อเนี่ยคิดว่าก็น่าจะสูสีกัน เพราะต่างคนต่างมีฐาน FC นะครับแล้วก็มีผลงาน แต่ขึ้นศาลเนี่ยก็ต้องให้เป็นทางทนายความเป็นผู้ดำเนินการแทนทางคุณอัจฉริยะ อีกอย่างหนึ่งอย่าลืมนะครับคดีนี้มีอัยการ ซึ่งผมเชื่อว่าอัยการที่มาทำคดีนี้จะต้องเป็นอัยการที่มีความรู้ความสามารถเฉพาะ ที่มาดูแล ดังนั้นผมจึงบอกคุณแม่แล้วแหละว่าไม่ต้องกังวลใจ เนื่องจากว่าคดีนี้ทางอัยการเนี่ยน่าจะให้ความเป็นธรรมคุณแม่แน่นอนอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นวันนี้หลายคนจับจ้องอยากจะรู้เหมือนกันนะครับว่าโฉมหน้าของคนที่จะมาช่วยแม่น้องชมพู่เนี่ยทนายความมีใครมีกี่คนแล้วฝีมือเก่งแค่ไหนครับ
อืม
หนึ่งในนั้นมีคนที่ถูกพูดถึงชื่อด้วยนะคะคุณผู้ชมนั่นก็คือทนายเดชาค่ะล่าสุดเห็นว่าไปไลฟ์โอ้โหไฟลุกไม่น้อยเลยทนายเดชาเองนี่นะคะเขาก็ไลฟ์ผ่านทางด้านทนายคลายทุกข์แล้วก็บอกว่าถ้าจะให้เป็นผมเนี่ยอุ้ยผมไม่เอาผมกลัวผมไม่สู้ค่ะบางช่วงบางตอนที่พูดออกมา
ครับ
FC กดไลค์กันรัวๆเลยค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าบางส่วนหนึ่งเนี่ยนะคะทางด้านทนายเดชาก็บอกว่าได้รับสายโดยตรงมาจากเพื่อนรักของเขาถามว่าใครกันเพื่อนรักคุณอัดไงคะพี่อัดนักร้องคนดังแห่งยุคนี้ยกสายโดยตรงหาทนายเดชาค่ะบอกว่าเดี๋ยวจะขนทีมทนายความเอาคณะใหญ่เลยขึ้นภาคอีสานแล้วก็ไปเตรียมแถลงข่าวกันบอกว่าเดี๋ยวผมเนี่ยอันนี้ทนายอัดบอกมานะไม่ใช่ขออภัยคุณอัดบอกทางพี่ทนายเดชาว่าเดี๋ยวผมจะสู้กับลุงพลเองเพราะว่าผมเนี่ยสู้กันมาหลายครั้งแล้วการแถลงข่าวที่จะเกิดขึ้นในวันนี้แถลงกันแบบไฟแลบแน่นอนค่ะ
อืม
นะมันเก่งมากครับคือในประเทศไทยนี่ไม่มีใครเก่งกว่าทนายลุงพลนะขอให้มั่นใจครับ ขนาดแม่น้องชมพู่ยังชมเลยคนนี้เก่งที่สุดแล้วครับ ไม่มีใครกล้าต่อกรละกลัวมากเลย ผมนี่หางจุกตูดเลยกลัวประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่อพรุ่งนี้ 11 โมง นะครับก็เป็นกำลังใจให้คุณอัจฉริยะ ทีมทนายความสามารถที่จะ เรียกร้องความเป็นธรรม ให้กับน้องชมพู่กลับมาให้ได้ นะครับผมก็เป็นกำลังใจนะครับเพราะว่าผมเนี่ยจะให้ความสำคัญกับเหยื่ออาชญากรรม ให้ความสำคัญกับผู้สูญเสียนะครับอันนี้ก็ฝากไว้
แสดงว่าไม่ได้มาร่วมลงทีมในการแถลงข่าว
อืม ใช่ค่ะ
ครับ
เช้าเนี่ยนะคะ
งั้นก็ไปสรุปสักนิดหนึ่งนะคะเพราะว่าหลากหลายทนายเลยเดินทางไปที่บ้านของแม่น้องชมพู่นะคะคุณผู้ชมคะถ้าเราสรุปแล้วเนี่ยแหละค่ะไม่ว่าจะเป็นทนายบุญถาวรทนายโนบิทนายอนันต์ชัยทนายเกิดผลทนายเดชาล้วนแล้วแต่ยืนยันไม่ใช่อัศวินขี่ม้าขาวจะมาช่วยว่าความให้กับฝั่งของแม่น้องชมพู่แต่อย่างใดนะคะแต่ขณะเดียวกันแม่น้องชมพู่คุณสาวิตรีก็ยืนยันค่ะขอบคุณทุกคนที่เดินทางมาถึงที่บ้านให้กำลังใจยืนยันเลยว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาพอเห็นทนายของฝั่งลุงพลกังวลเหมือนกันนะคะเพราะทนายสิทธาเขาก็เก่งตัวแม่เองก็เลยต้องทำกันบ้านหนักๆศึกษารายละเอียดให้มากกว่าจะเลือกทนายคนนี้มาว่าความให้เรียกความเป็นธรรมให้กับลูกของแม่แม่บอกเลยนะคะว่าหลังจากนี้จะขอเดินหน้าสู้ต่อไปแน่นอนนี่คือหัวอกของคนเป็นแม่แต่ขณะเดียวกันคุณผู้ชมวันนี้ต้องจับตานะคะ
ครับ
11 โมงจะมีการแถลงเปิดตัวทนายความฝั่งของแม่สาวิตรีแม่น้องชมพู่ที่โรงแรมมุกดาวิลจังหวัดมุกดาหารค่ะนำทีมโดยคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ท่านนี้ไม่ใช่ทนายความแต่จะควง4ทนายค่ะควง4ทนายที่ไม่ใช่เหล่านี้ มาเปิดตัว ว่าจะเป็นอัศวินขี่ม้าขาวมาช่วยแม่น้องชมพู่4คนนี้จะแบ่งเป็น2ชุดด้วย2ทีมในการสู้คดีนี้เดี๋ยวเราคงจะต้องติดตามไปกับอมรินทร์ทีวีด้วยนะคะ
ครับส่วนความเคลื่อนไหวของฝั่งลุงพลป้าแตนนะเมื่อวานนี้เนี่ยทั้งคู่ก็เดินทางออกจากบ้านนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ตรงไปยัง สนามบินอุดรธานีเพื่อจะขึ้นเครื่องบินไฟล์บิน 17 นาฬิกาตรงนะครับทีมข่าวก็ไปปักหลักอยู่บริเวณหน้าบ้านลุงพลนี่ก็เดินออกมานะฮะพร้อมกับป้าแตนแล้วก็มียูทูบเบอร์บางส่วนเนี่ยไปติดตามความเคลื่อนไหวนี้ด้วยก็ขึ้นรถเรียบร้อยนะหลังจากนั้นออกจากบ้านมุ่งหน้าสู่สนามบินอุดรธานีครับดังนั้นเขาบินไปไหนจากอุดรบินมากรุงเทพฮะสนามบินดอนเมืองเมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวก็ไปดักรอด้วยพูดคุยกับลุงพลพอเดินทางมาถึงกรุงเทพเนี่ยสังเกตอาการก่อนก็พบว่าทั้งลุงพลป้าแตนไม่ได้มีท่าทีวิตกกังวลแต่อย่างใดเลยนะครับพูดกับผู้สื่อข่าวว่าเดินทางมารอบนี้ก็จะมาเจอทนายตั้มหรือว่าทนายสิทธาเนี่ยแหละเพื่อพูดคุยเรื่องของคดีความหลังจากนั้นมีกำหนดจะเข้าพบคุณสิระเจนจาคะประธานคณะกรรมาธิการกฎหมายการยุติธรรมแล้วก็สิทธิมนุษยชนแต่ว่าไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดนะครับว่าจะไปพูดคุยเรื่องอะไรกับคุณสิระบอกว่าให้อยู่ที่ทนายตั้มเป็นคนดำเนินการครับส่วนตัวลุงพลป้าแตนไม่ได้เตรียมอะไรมาทั้งสิ้นสิ่งเดียวที่เตรียมมาคือตัวแล้วก็หัวใจฮะก็ยืนยันกับผู้สื่อข่าวไว้แบบนี้ส่วนกรณีกระแสข่าวที่แม่น้องชมพู่เนี่ยจะมีทนายความเข้ามาช่วยเหลือเรื่องคดีตัวลุงพลบอกเลยว่าก็ไม่ทราบรายละเอียดและไม่ขอพาดพิงบุคคลอื่นครับ
ค่ะ
ดูที่
การยื่นร้องกับทนายกับคุณสิระด้วย
อันนี้รายละเอียดอยู่ที่ทนายตั้มครับครับ
ในส่วนของเอกสารในวันนี้สามารถระบุได้ไหมพี่ว่าจะเอาอะไรมาบ้างอะไรเงี้ยครับ
ก็เราก็ไม่ได้เตรียมอะไรมาเยอะๆนะครับเราก็มาตัวกับหัวใจกันนั่นเองครับ
ในวันนี้ในส่วนของเรื่องตำรวจเนี่ยเราจะมีการมายื่นร้องในส่วนไหนบ้างครับ
อันนี้ไม่ทราบนะครับเดี๋ยวยังไง ให้สื่อ ดูที่นะครับดูที่ทนายตั้มที่ทนายตั้มนัดหมายไว้นะครับครับ
ผมถามนิดนึงในตอนนี้ของแม่ชมพู่เขามีทนายเข้ามาและในตัวนี้เรามีความกังวลในส่วนนี้ไหม
อั นนี้ผมไม่ทราบ
อย่าไปฝั่งนู้นเลยนะ
เนาะ
ได้
นะครับเราจะไปว่าเขาเลย
จ้ะ
แล้วเนี่ยเอางั้นเป็นในส่วนของความรู้สึกเราตอนนี้เนาะในส่วนของเรื่องคดีเรามีความกังวลมากน้อยแค่ไหนครับทั้งสองคนเลย
นะครับ ครับ ก็ ปกติครับ
อย่างที่บอกนะครับผู้ชมว่าลุงพลเดินทางมากรุงเทพรอบนี้มาเจอทนายตั้มแล้วก็มีกำหนดไปพูดคุยกับคุณสิระเจนจาคะดังนั้นผู้สื่อข่าวพูดคุยกับคุณสิระครับซึ่งก็บอกว่ายังไม่ทราบเหตุผลนะว่าทนายตั้มกับคุณลุงพลเนี่ยจะยื่นหนังสืออะไรให้คุณสิระช่วยตรวจสอบเดี๋ยวต้องมีการพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าหากได้รับหนังสือแล้วก็จะนำมาพิจารณาในคณะกรรมาธิการนะครับว่าพอจะมีอำนาจรับพิจารณาได้หรือไม่แต่คุณสิระย้ำนะครับว่าไม่ได้ช่วยเหลือใครเป็นพิเศษหากคุณแม่น้องชมพู่อยากจะให้ หากคุณแม่น้องชมพู่เนี่ยรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้รับความเป็นธรรมแล้วอยากจะให้ตัวคุณสิระเนี่ยเข้าไปช่วยพิจารณาประเด็นในประเด็นใดประเด็นหนึ่งเนี่ยก็สามารถบอกได้นะครับเพราะตัวคณะกรรมาธิการยินดีจะช่วยทุกด้านในฐานะผู้เสียหายคดีอาญาอยู่แล้วครับแล้วเดี๋ยว มีกำหนดด้วยนะครับคุณสิระบอกว่าตัวคุณสิระเองจะเดินทางไปหาแม่น้องชมพู่ที่บ้านกกอกวันที่ 12 มิถุนายนนี้เพื่อสอบถามนะครับว่าอยากจะให้ช่วยเหลืออะไรหรือไม่ครับ
ฉีดวัคซีน หยุดเชื้อเพื่อชาติ
Amarin Tiwi. Amarin Tiwi.